น้ำเต็มจริงๆ ก็น่าจะประมาณเอวนะ บังเอียดว่านะ เพราะว่านี่น้ำยังไม่เยอะ เดี๋ยวบังเอียดมาเป็นคนสำรวจคนแรกเลยทุกคน ถ้าเราเจอหวดนี่เราก็จะได้ผากันเปียกเลยทุกคน มันจะเหลืออยู่สองแอ่งนะตอนนี้อะ นี่ทุกคน บังเอียดจะให้ดูบรรยากาศนี่ นี่ทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo, what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้ FC บังเอียดกลับมาหมายนี้ บอกเลยว่าน้ำมันติดเร็วมากปีนี้ แต่บังเอียดไม่แน่ใจว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้บังเอียดไม่ได้มาสำรวจเลย มาสำรวจอีกทีเขาถมหมดแล้วนะ ฝั่งนู้นทุกคนดู ก็ถมที่หมดแล้วนะ แล้วทีนี้ทุกคนมันเหลือแหล่งสวยอยู่ตรงนี้ กับตรงนู้นสองแอ่งทุกคนเออ หวานเจี๊ยบเลย FC เอ๋ย ทีนี้ ถ้าเขาไม่ถมหมด ปีนี้บังเอียดว่าได้จับแบบสวยๆ แน่ แต่วันนี้ไหนๆ ก็มาแล้ว บังเอียดขอสำรวจปลากัดป่าก่อน ที่หายากที่สุดของจังหวัดกระบี่ และก็มีแหล่งนี้ที่เดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบังเอียดจะได้สักตัวไหมวันนี้ บังเอียดว่าโอกาสจะได้น่าจะมี เพราะว่าบังเอียดไม่แน่ใจว่าน้ำติดนานหรือยัง แต่ว่าเรามาเป็นคนแรกที่จะช้อนปลากัดป่าที่นี่กันทุกคน ไปที่ไหนจำได้ไหมทุกคนนี่ ไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวทุกคนรู้ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาช้อนดู บังเอียดน่าจะเป็นคนแรกนะที่มาช้อน โอเค เดี๋ยวเราลองไปช้อนกันดู บังเอียดว่าน่าจะได้สักตัวทุกคน ไป กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจบังเอียดและตามรับชมเลยทุกคน มา ไปทุกคน เห็นตะกร้าก็รู้แล้ว ทุกคน เห็นตะกร้าก็กินขาดแล้วเนาะ ไปลุยกันเลย บิสมิลลาห์ทุกคน อื้อหือ อื้อหือ หุย ทุกคน อย่าบอกว่าน้ำลึก โอ้ ไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่ลึกเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้บังเอียดลองตีปลาช่อนไปแล้วนะทุกคน แต่บอกเลยว่า ทีนี้แหละ หมายนี้บอกเลยว่าเป็นหมายเด็ด ดูระดับน้ำทุกคน น้ำเต็มจริงๆ ก็น่าจะประมาณเอวนะ บังเอียดว่านะ เพราะว่านี่น้ำยังไม่เยอะ เดี๋ยวบังเอียดมาเป็นคนสำรวจคนแรกเลยทุกคน ถ้าเราเจอหวดนี่เราก็จะได้ผากันเปียกเลยทุกคน มันจะเหลืออยู่สองแอ่งนะตอนนี้อะ นี่ทุกคน บังเอียดจะให้ดูบรรยากาศนี่ นี่ทุกคน อย่างเท่ ไปทุกคน เราไปลองกันดู เผื่อว่าจะได้นะ และแบบนี้บอกเลยว่า หาง่ายกว่าเมื่อปีก่อนๆ นะ เพราะว่ามันเขาทำให้สวยแล้วทุกคน เราก็ลองไปหากันดู ไป ลุยกันเลย เห็นว่าน่าจะมีนะทุกคน ไป บิสมิลลาห์ทุกคน เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อน ทีแรกบังเอียดตีปลาช่อนในบ่อนู้นนะ บังเอียดยังไม่ได้มาตีบ่อนี้ แต่ว่าน้ำติดเร็วมากทุกคน แต่ว่าฝั่งนี้อาจจะรกหน่อย แต่ว่าเขาถมแบบสวยแล้วทุกคนเออ มาเดี๋ยวเรา เป็นคนช้อนแรกๆเลย มาทุกคน ขอเป็นคนช้อนแรกๆเลย แป๊บนึงนะทุกคนเปลี่ยนมือก่อนไม่ถนัด มือนู้นแต่ว่า เราหรือว่ามีคนมาช้อนก่อนมึงเห็นแล้ววะ นี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเหมือนรอยน่าจะมีคนมา ปลามันน่าจะมาอยู่ขอบๆก่อนนะทุกคนเห็นว่า แต่มันก็รกหน่อย นี่ถ้าเจอสักตัวแล้วยิ้มเลยนะทุกคน ทุกคน น้ำติดขังขึ้นมาบนนี้รกมาก เนี่ย แล้วก็น้ำติดค่อนข้างลึกแล้ว ปีนี้ เห็นว่าถ้าเห็นเจอวอร์ดนี่เท่เลยนะ ปลากัดแรกๆน่าจะรอยนี่เลย ตอนนี้ก็เจอแต่นู้นนะ พวก แต่อย่างอื่นไม่รู้ แต่ที่รู้ๆปลาช่อนน่าจะมีเหมือนว่า เดี๋ยวน้ำติดเยอะๆก่อน นี่น้ำเพิ่งติดแรกๆนะทุกคน บังเอียดก็มาสำรวจเป็นคนแรกๆแต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนี่ทุกคน ก็ถมหมดเลย แต่ว่าตรงนี้ก็น่าจะช้อนได้ แต่ว่ากว่าจะปลากัด กว่าจะน้ำติดดีๆ แต่ว่านี้มันก็น่าจะติดแล้วแหละ มันน่าจะไม่แห้งแล้ว ที่เหลือก็รอปลากัดขึ้นแล้วแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้น เนี่ยก็ลองช้อน มั่วๆไปก่อน เผื่อว่าจะได้ทุกคน ถ้าได้สักตัวนี่เท่เลยนะ เท่จริงบอกเลย ตอนนี้ยังนะทุกคน เดินสำรวจสักแป๊บ แต่ไม่แน่ใจว่าน้ำติดนานหรือยังนะ แต่น้ำสวยมากทุกคน ปีนี้ถ้าได้ปลากัดบังเอิญว่าน่าจะสวยแล้วก็ใหญ่ ใหญ่แน่ บอกเลย บอกได้คำเดียวแล้วว่าใหญ่ เพราะว่าหมายสวยมากทุกคนปีนี้ ทีแรกบังเอิญนึกว่าจะไม่ได้ช้อนแล้ว ตอนแรกที่เห็นเขาถมที่นะ บังเอิญนึกว่าจะไม่ได้ช้อนแล้วนะปลากัดแหล่งเนี้ย แหล่งสวยแหล่งหายากเนี่ย แต่พอแบบเขาถมเสร็จนะ ยิ้มเลยนะ ถ้าเขาไม่ถมเพิ่มนะทุกคน ไปลุยต่อแต่ว่าไม่นานมึงเห็นว่า ไม่ปีนี้ก็ปีหน้าน่าจะสูญพันธุ์แล้วตรงนี้เพราะเขาจะถมและปีนี้มึงเห็นว่าจะเก็บไปหมดเลย ไปดูกันต่อทุกคนไปดาวเป็นมือเรา หาโหวตก่อนก็ได้นะที่จริงอ่ะ ยังนะทุกคนยังนะ ยังนะเพราะว่าน้ำน่าเพิ่งติด แต่ว่า ถ้าเงียเจอวอดก่อนเพื่อนนี่ ที่เลยเดฟซี ของจริงเนี่ยบอกเลย ขอให้เจอลูกสักตัวก่อนก็ได้นี่ เพื่อเป็นสัญญาณที่ดีใช่ไหม ยังเลยทุกคน ยังมีกลิ่นอยู่เลยนะทุกคน ยังมีกลิ่นน้ำเลย นี่น้ำยังมีกลิ่นอ๋อตอนนี้ยังมีลูกน้ำอยู่นะ ยังมีลูกน้ำอยู่ แต่ไม่แน่ปลากัดมันขึ้นไวนะทุกคน ปลากัดมันขึ้นไว เพราะโอ้ยทุกคนตรงนี้ลูกน้ำเยอะมาก เนี่ยถ้าเกิดจะมาหาลูกน้ำให้ปลา มาเอาที่นี่ได้ก่อนเลย ยังนะทุกคน ยังไม่เจอ ขอแบบสักตัวก่อนนี่ แบบที่แบบมันคึกคึกคึกแล้วขึ้นมาก่อนเพื่อนนะ บอกเลยว่ายิ้มแป้นเลยแหละ เอ้ยปูทุกคน ได้ปูเป็นสัญญาณที่ดีทุกคน ตรงนี้ตายหมดเลยทุกคน ต้นไม้ตายหมดเลยตรงนี้ หน้าน้ำน่าจะติดนานใช้ได้แล้วทุกคนเห็นมีนู้ทุกคน มีลูกน้ำ ยังนะทุกคน ยังไม่มีวี่แววเลยนะ ต้องสำรวจขอบๆไปก่อนนะ ใครจะไปรู้ทุกคนเหรอ ยังเลยทุกคนลุ้นลุ้นทุกคนลุ้น ลุ้นไปด้วยกัน มีคนสั่งเยอะแหล่งนี้ แต่ว่ามันเพิ่งมามีน้ำ แต่ว่าด้วย ประสบการณ์เหมือนว่ายังจะไม่มี เพราะดูจากน้ำแล้วทุกคน แต่ว่าปีนี้ไม่รู้มันมีแล้วจะมีฝั่ง เหมือนก็ไม่แน่ใจเลยทุกคน เนี่ยรอยมีคนมาเดินก่อนมันเห็นแล้วนะแต่ว่านะ เหมือนก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เฮ้ยตกใจหมดทุกคน นึกว่าเจอวอดอะ เกือบนะทุกคน เฮ้ย เกือบจะได้ซีบีเลเฮลแล้วทุกคน นึกว่าเจอวอดเมื่อกี้ เนี่ยเราเดินสำรวจก่อน เนี่ยดินยังแห้งอยู่เลยทุกคนตอนนี้หุ้ยมีปลิงแล้วทุกคน เฮ้ยเป็นสัญญาณที่ดีว่ะ เฮ้ยทุกคนมีปลิงแล้ว ดีใจว่ะเฮ้ย โหดเกินคนอื่นเขา เจอปลิงแล้วเขากลัวของมึงดีจริงเจอปลิงแล้วดีใจ โอ้ยทุกคนมีเพื่อ รอบนี้มีไอ้นู้นด้วยทุกคน มีลาบานูนด้วย รอบนี้ น่ากลัวสักหน่อย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างหรือเปล่านะ นี่ทุกคน ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ โอ้โหลาบานูนตัวเดียว ตัวเดียวมันไม่กล้าเห็นปะ ถ้าหลายตัวไม่แน่ เดินดูก่อน สำรวจไม้ก่อนทุกคน นี่เป็นคนแรกที่มาสำรวจไม้นะ แล้วก็เห็นปลิงแล้วด้วย หมายนี้นะ ถ้ามีปลาช่อนมานะทุกคนเออ บางอย่างก็ ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกนะแหล่งนี้ <laughs> แต่ว่าบางหมาดหลายคนแนะนำมา ตอนที่ว่าน้ำ ตอนที่ไม่ยัง แรกๆเนาะมีเพื่อนบางหมาดชวนมา ก็สรุปเลยนะทุกคน สรุปผลงานเลย ดูกันชัดๆเลย ว่า น่าจะยังไม่มีนะเห็นว่า สรุปง่ายๆว่าเพื่อนบ้านเราไม่ทุกคนมันเอาจริงไงทุกคน โอเคเมดกลับก่อนดีกว่า สรุปว่า ยังไม่มี เดี๋ยวรอสัก1 เดือนค่อยมาใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เมดด้วย บังเอียดลาไปก่อน ผางเปียดำปืดเจียงเป่งสวย